ครับกับสวัสดี เพื่อนๆนะครับ ผมเจชาวไร่นะครับ วันนี้จะพามาดูอ่าแปลงมันสำปะหลังหนึ่งแปลง นะครับ ก็เห็นด้านหลังผมไหมครับ มันเป็น อ่าอาการ ใบแห้งนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะวินิจฉัยให้ดูว่ามันเป็นมันเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ มันสำปะหลัง อาการใบ นะครับ แห้งหมดเลยนะครับ อ่า ดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะเป็นเชื้อรา นะครับแต่ความจริง ไม่ใช่ นะครับเหมือนอันทนดสำปะหลังแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องแยกให้ออกนะครับ อันนี้เป็นเพลี้ยไฟมันสำปะหลังนะครับอันนี้จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ตอนนี้กำลังระบาดหนักมากนะครับ ลูกค้าเป็นกันทั้งทุ่งเลยพอดีผมมาเพิ่งมาดูนะครับถ้าเป็นกินมากๆยอดมันจะเหี่ยวแบบนี้เลย นะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้เนาะก็หาซื้อยานะครับยาเพลี้ยไฟใกล้บ้านท่าน นะครับมามาฉีดพ่นนะครับในช่วงนี้มันหนึ่งเดือนสองเดือนช่วงนี้กำลังระบาดมากเลยนะครับ มันลามได้ไวมากนะครับมันจะเริ่มกินยอดใหม่ก่อน นะครับมันจะหงิกแล้วก็อาการเหี่ยวที่ใบล่าง ตามมานะครับ อ่า อย่างอันเนี้ยมันมีทั้งเพลี้ยไฟทั้งเชื้อราเข้าร่วมแล้ว แต่เริ่มต้นเลยมันจะเป็นเพลี้ยไฟเป็นหลัก นะครับอาการแบบนี้ นะครับ ยาวนี้นี่คือเป็นทั้งทุ่งเลย นะครับไม่ใช่การโดนยานะครับ อันนี้เรามาดูตอนที่มันแห้งไปแล้วไง ถ้าตอนใหม่ๆมันจะเห็นภาพอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ที่ไฟเข้าทำลายนี่ นี่นะครับใบนี้จะชัดเจนที่สุด นะครับถ้าเริ่มเห็นใบแบบนี้นะครับนะเราก็พลิกหลังใบดูนะว่ามีตัวเพลี้ยไฟไหม แต่ว่าตัวมันจะเล็กมากนะครับเราจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับให้ฉีดพ่น สารกำจัดเพลี้ยไฟนะครับ สามารถบวกกับฮอร์โมนได้เลยตามปกติถ้าเรามีฮอร์โมนที่ใช้อยู่แล้วนะครับ โอเคผมจะพาดูได้หลายต้นนะ นะครับ อาการเริ่มแรกมันจะเป็นแบบนี้นี่นี่ ประมาณนี้ นะครับแล้วมันก็จะเหี่ยวตามไป นะครับ เหตุการณ์อย่างนี้คือเพลี้ยไฟนะครับให้จำไว้เลยเพลี้ยไฟไม่ใช่แมลงหวี่ขาวไม่ใช่เชื้อรานะครับแต่แต่เนี้ยมันโดนกิน เพลี้ยไฟกินจนแห้งแล้วนะครับเลยมีเชื้อราเข้ามาร่วมด้วย นะครับ อืม อาการใบแรกๆเลยนะครับ เด็ดใบไปให้ร้านค้าแถวบ้านท่านดู นะครับ มันจะเป็นเพลี้ยไฟ อ่าเนี่ยอันนี้ก็เริ่มเริ่มกินแล้วเริ่มเหลือง นะครับ ที่ยากำจัดเพลี้ยไฟครับ อ่าได้แก่สารกลุ่มไทมีโซแซม กลุ่มนิโคนิโอตินอยเนาะแล้วก็ กลุ่มฟิโพนิลช่วยท่านได้ นะครับ แล้วก็มีหลายหลากหลายตัวเนาะใน ในบ้านเรายาเพลี้ยไฟนะครับ ลองปรึกษาร้านขายยาใกล้บ้านท่านได้ นะครับ ครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ดูดีๆ นะครับอันนี้คือการของเพลี้ยไฟ นะครับ มันจะกินแห้งแบบนี้เลย โอเคครับถ้า หาซื้อยาไม่ได้ก็ทัก ไลน์มาติดต่อผมได้นะครับผม โอเคครับผม